สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ backtest ระบบเทรด SKS จะเป็นแพลตฟอร์มที่ผมใช้ทดสอบระบบเทรดของผม ในการ backtest ผมจะเข้าไป backtest ในแพลตฟอร์มจากเว็บ exness.com นะครับ Exness ก็เป็นโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่ผมใช้บริการอยู่ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ที่สำคัญฟรีอีกด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลยครับว่าใช้ยังไง ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ www.exness.com นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย ในเวอร์ชั่นภาษาไทยนะ ถ้าไม่อยากพิมพ์หาเอง ผมมีลิงก์ใต้คลิปนะครับ สามารถคลิกเข้าไปได้ เมื่อทุกคนคลิกเข้ามาแล้วจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คลิกเข้าสู่ระบบครับ ถ้าใครยังไม่มี password ในการเข้าสู่ระบบนะครับ ให้คลิกไปที่เปิดบัญชีนะครับ เปิดบัญชีตัวนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเปิดบัญชีแล้วโอนเงินเข้าไปนะครับ ไม่โอนเงินก็สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มนี้ได้นะ ส่วนใครที่ต้องการจะเปิดบัญชี แล้วใช้โบรกเกอร์ Exness ในการซื้อขายหรือเทรดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้การเปิดบัญชีครั้งนี้เป็นตัวบัญชีจริงเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็คลิกดำเนินการต่อครับ ของผมนั้นมีรหัสอยู่แล้วนะครับ สมัครสมาชิกอยู่แล้วก็ดำเนินการต่อครับ พอได้แล้วเราจะเข้ามาสู่โปรไฟล์ตรงนี้นะ ซึ่งโปรไฟล์ตรงนี้นะครับจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้โบรกเกอร์ Exness ในการเทรดนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ก็จะมีเมนูฝากถอนทั้งหมดเลย แต่ถ้าหากว่าใครใช้โบรกเกอร์อื่นอยู่แล้วในการเทรด แล้วมีจุดประสงค์เพียงแค่ว่าจะมาใช้แพลตฟอร์มนี้ในการ backtest ก็ให้ทำตามผมได้เลยนะครับ ให้คลิกไปที่มุมขวาบนตรงนี้นะที่เป็นจุดจุดจุด9ช่องนี้นะ คลิกเลยครับ แล้วก็ขยับมาที่ Exness Terminal นะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอได้แล้วอย่างที่บอกครับว่าผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ backtest ระบบเทรดของผมอยู่ประจำเลย ถ้าเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะ อันนี้คือผมปรับแต่งแล้ว ถ้าเปิดเข้ามาแล้วมันจะหน้าตาประมาณ นี้นะครับ หรือบางคนก็จะเป็นแบบนี้ ของผมก็จะคลิกให้เป็นแท่งเทียนเต็มอย่างนี้นะ พอเข้ามาถึงแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนว่าในแต่ละส่วนนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเราเข้ามาในตอนแรกมันจะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ให้เราคลิกปิดเข้าไปได้ครับ หน้าจอของเราจะกว้าง เดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนว่าในแต่ละส่วนใช้ทำอะไรบ้าง เพราะเราสามารถใช้แพลตฟอร์มตรงนี้นะครับในการวิเคราะห์กราฟได้ด้วยเหมือนกับ Trading View ทุกส่วนเลยนะครับมาดูด้านบนนะครับ คือคู่เงินที่เราต้องการจะวิเคราะห์สามารถคลิกออกได้นะ แบบนี้นะครับ สามารถคลิกออกได้เพื่อให้มีพื้นที่ ผมคลิกออกประมาณนี้นะ หรือถ้าต้องการเพิ่มคู่เงินเข้ามาก็คลิกที่บวกครับ ก็พิมพ์คู่เงินเข้าไปเลย อย่างเช่น EUR USD มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลย แถบเครื่องมือที่อยู่ด้านบนซ้ายครับ ก็จะเป็น time frame นะครับ time frame ต่างๆ แล้วก็ขยับถัดมาก็จะเป็นรูปแบบของแท่งเทียนนะครับ indicator ถ้าหากว่าเราจะทดสอบหรือ back test นะครับ ก็สามารถ add indicator ไปได้นะครับ แต่จะบอกว่าอาจจะมีไม่ครบเหมือนใน Trading View นะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วก็จะมี indicator พื้นฐานอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นคำสั่ง back test นะ เราสามารถใช้คำสั่ง back test ได้เลยนะครับ เวลาที่เราจะขยับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะว่าใช้ยังไง ส่วนด้านซ้ายมือคือแถบเครื่องมือนะครับ หน้าตาเหมือนกับฟอร์ม Trading View เลย ผมก็ add มาแล้วนะครับ เพราะผมใช้อยู่ประจำ ในส่วนของด้านบนขวานะครับเขาจะมีตัวเงิน demo ให้เรานะไว้ทดสอบนะครับ ไว้ทดลองนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาในตลาดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เข้ามาใช้ในฟอร์มนี้จะดีมากนะ เงิน demo จะไม่สามารถถอนได้นะครับ เราไม่สามารถใช้งานได้ แต่เราสามารถใช้จำลองการเทรดได้ในแต่ละวัน มาถึงขั้นตอนที่เราจะ backtest นะครับ ทุกครั้งที่ผมจะ backtest ผมก็จะเข้ามาในแพลตฟอร์มตัวนี้นะของ Exness เนี่ย แล้วผมก็จะเลือกคู่เงินครับที่ผมสนใจหลังจากนั้นผมก็มาคลิกตรงนี้ครับ ที่เล่นซ้ำกราฟแท่งพอเราคลิกเข้าไปแล้วนะเมาส์ของเราจะเปลี่ยนเป็นเส้นอย่างนี้นะหมายความว่าเราเลือกช่วงเวลาของกราฟได้นะอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ในกราฟของ EURJPY นะเราเลือกช่วงเวลาได้นะเราก็ขยับครับลองขยับคลิกค้างนะครับแล้วก็ขยับย้อนไปเลยถ้าเป็นเทคนิคของผมผมก็จะลูดกราฟครับให้มันเป็นแนวนอนราบอย่างนี้เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยรู้นะครับว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรครับผมก็ขยับครับขยับขยับขยับไปนี่ปี66ละพฤษภา6นะครับผมลองคลิกดูลากมาถึงแล้วผมคลิกตรงนี้ครับปรากฏว่ากราฟมันจะเปลี่ยนหน้าตานะมันจะเปลี่ยนหน้าตามันนะเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่เวลา10วันที่15พฤษภาคมอย่างเงี้ยเราก็ backtest ได้แล้ววิธีการ backtest อย่างผมมีระบบเทรดเป็นระบบ SKS ใช่ไหมผมก็จะรอให้กราฟเนี่ยมันเคลื่อนที่วิธีการทำให้กราฟมันเคลื่อนที่ก็คือกดคลิกตรงนี้นะรูปสามเหลี่ยมด้านบนนะครับที่ไม่มีขีดนะครับถ้ามีขีดคือคลิก1ครั้งกราฟจะไป1แท่ง ราคาจะไป1แท่งเราต้องคลิกอยู่ตลอดแต่ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็จะทำให้กราฟมันเคลื่อนที่อัตโนมัติ ไปอย่างนี้นะครับเปรียบเสมือนว่ากราฟมันเกิดการเคลื่อนที่อยู่เรื่อยๆ พอถึงเวลาที่เราต้องการหยุดเราก็คลิกเข้าไปที่เดิมครับหยุดกราฟสมมุติว่ามันเข้าระบบเราแล้วเราก็ มาลองวิเคราะห์ตามระบบของเราพอได้ระบบแล้วก็ลองเข้าออเดอร์ดูตรงถ้าจะเข้าออเดอร์เราก็ใช้เครื่องมือเข้าออเดอร์ปกตินะครับ ตรงนี้นะ ลอง short position อะไรประมาณนี้นะครับ TP ประมาณนี้ stop loss ประมาณนี้ตามระบบของเรานะเท่าตามที่เราเรียนมาไม่จำเป็นต้องเป็น SKS นะครับจากนั้นก็ลองปล่อยให้กราฟมันเกิดการเคลื่อนไหวดูนะครับว่ามันเข้าระบบของเราสำหรับสายที่เป็นสายที่ใช้ indicator นะครับก็แนะนำว่าต้องกดคลิกใช้ indicator ตั้งแต่ก่อนที่จะย้อนกราฟนะครับให้คลิกตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คลิกไปที่ indicator นะครับสมมุติใช้ moving average เดี๋ยวผมลองใช้ตอนที่เราย้อนกราฟดิว่ามันจะเป็นอะไรไหมลองใช้ ตัว RSI อ้อก็ใช้ได้นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ระบบเทรดเส้น EMA ปรับเป็น EMA 5 ก่อนละกันแล้วผมก็ใช้อีก moving average เส้นหนึ่งเป็นตัวนี้เป็น EMA 20 นะครับ ก็ปรับอย่างนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดงหน่อย สีน้ำเงินตัดสีแดง สมมุตินะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นระบบเทรดได้ไหม ถ้าเส้น EMA ตัดกัน สีน้ำเงินตัดสีแดงขึ้นไปละ ผมคิดว่าตอนนี้ผมจะเข้าออเดอร์ คิดว่าจะเข้าออเดอร์ ผมก็มาคลิกครับที่ long position นะครับ เข้าตรงนี้ จากนั้นผมก็ดูแนวรับนะครับ ตรงอยู่ตรงนี้ swing low stop loss อยู่ swing low แล้วกัน แล้วก็ target ก็ประมาณ 1 ต่อ 2 นะครับ RR แล้วผมก็ปล่อยให้กราฟไหลครับ กราฟไหลก็มาคลิกตรงนี้ครับ ดูซิว่าจะ take profit ไหมกราฟมีการเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนแล้ว ดูซิว่าจะถึง TP ของเราไหมนะครับ ปรากฏว่าถึงนะครับนี่เราก็จะนับเป็น win rate ครั้งที่ 1 นะครับ ก็เขียนลงในสมุดก็ได้ หรือว่าเรามีแบบบันทึกในระบบแพลตฟอร์มอะไรก็บันทึกไปนะครับ ก็ลองดูสัก 10 ไม้ในระบบเทรดของเรานะครับ ว่าแล้วเราก็ค่อยเอามาวิเคราะห์ว่าเออระบบเทรดของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้งั้นลองทดสอบใหม่ แล้วก็ลองหาจุดเข้าที่ดีที่สุด หรือว่าจุดปลอดภัย จุดตัดขาดทุนจุดกำไรนะครับ ก็อยู่ที่เราละ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันก็อยู่ในช่วงของการ back test ทั้งนั้นเลยนะครับ อยู่ในช่วงของการ back test ทั้งนั้นเลย ผมจะบอกว่าข้อดีของการ back test ก็คือทำให้เราได้เข้าใจตัวเอง ได้เข้าใจแนวความคิดของตัวเอง ได้เข้าใจนิสัยของตัวเองด้วย ว่าเราเป็นคนแบบไหน เรามือไวเกินไปไหม เราไม่รอบคอบไหม เราใช้อารมณ์ไหมในขณะเทรดนะครับ ซึ่งการ back test นั้นก็จะฝึกเราไปในตัวนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะได้เทคนิคจากการ back test นั่นแหละ สังเกตถ้าเรา back test แล้วปรากฏว่ามีไม้ไหนที่เราผิดพลาด เราก็สามารถกลับไปวิเคราะห์ได้ว่าทำไมเราถึงเข้าออเดอร์นี้นะครับ มันเข้าระบบตรงไหน อะไรที่ทำให้เราคิดแบบนั้นนะครับ ก็นี่คือประโยชน์ของการ back test นะครับ สำหรับผมนั้นจะใช้อยู่ตลอดเลย ใช้ในการทดสอบระบบเทรด SKS นะครับ ก็จะมาได้ความรู้จากตรงนี้เยอะพอสมควรเหมือนกัน นอกจากทฤษฎีที่เราเรียนมาที่เราศึกษามาแล้วก็พอมา back test เนี่ยมันจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแค่ตรงนั้น เราอาจจะมีเทคนิคในเรื่องของแท่งเทียนเข้ามาแนวรับแนวต้านเข้ามานะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะมีระบบเทรดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หาฟอร์มที่เราจะมาทดสอบกันเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่าที่กำลังทดสอบระบบเทรดหาระบบเทรดของตัวเองนะครับ ผมก็แนะนำอีกระบบเทรดหนึ่งก็คือระบบเทรด SKS นะครับ อันนี้ก็เข้ามาติดตามในช่องของผมนะครับ จะมีสอนเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าความรู้เรื่องการ backtest ระบบเทรด ในแพลตฟอร์มของ Exness จะมีประโยชน์กับเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ถามคำถามกันเข้ามา ผมจะค่อยๆทยอยทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน SKS Academy Thailand นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ